คนสัญญาณของคลิปวิดีโอนี้มีใคร กำลัง คิดถึงคุณ คิดเกี่ยวกับคุณ ฝันถึงคุณ หรือกำลัง มีภาพจินตนาการอะไรในความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้น มาดูว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้เวลานี้ คนคนนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ friendly เป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่คุณรู้สึก ขอไว้อธิษฐานถึง เป็นคนที่คุณรู้สึกรอคอย รู้สึก ถึงใครบางคนที่คุณปรารถนา เหมือนแรงปรารถนาของความรักความสัมพันธ์ภายในใจของคุณ เกิดขึ้นภายใน อันดับแรกเลย เพราะเหมือนกับว่า ภายในตัวตนของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับตัวเองดีอยู่แล้ว มีทุกอย่าง หน้าที่การงาน การเงิน มีความสุข มีอะไร ที่ดีมาก แต่ภายในของคุณรู้สึกรอคอย รู้สึกขาดกับอะไรบางอย่าง รู้สึกเหมือนกำลังรอคอยสักใครสักคนแต่ตอบไม่ได้ เหมือนสิ่งสิ่งนี้พลังงานภายในของคุณกำลังจุดประกาย ให้คุณได้ เหมือนเป็นทรายสัญญาณให้คุณได้รู้ว่าคุณมีใครบางคนที่ คิดถึงคุณอยู่ รอคุณอยู่ และเป็นความหวังของความรัก ระหว่างกันและกัน สัญญาณของคลิปนี้ใครบางคนที่เขามีความสูญเสียเสียใจหรือผิดหวัง ต้องการความรักที่เป็นรักแท้ ต้องการความรักที่เป็น คู่ชีวิตกันจริงๆ และสัญญาณที่เห็นอยู่ตอนนี้ อาจจะมีใครบางคนในที่นี้ ที่คุณและเขามีเรื่องราวดราม่ากันอยู่ และเขาต้องการที่จะ เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า คุณกำลังได้เจอความรักที่อยู่ไกล ความรักที่มีความแตกต่าง และไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด หรือจะเป็นใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ The World คุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่ การเปลี่ยนแปลงความรักครั้งใหม่ ความสุขครั้งใหม่ของชีวิตของความรักกำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังได้เจอใครบางคนที่เขาผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย ผ่านประสบการณ์ที่แย่ผิดหวังเสียใจในความรักความสัมพันธ์ เป็นผู้พ่ายแพ้ในความรักความสัมพันธ์ แต่เขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ เชื่อว่าคนคนนี้กำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เพื่อที่เขารู้สึกว่าเขารอคอยคุณเหมือนกัน และเพื่อที่จะเข้ามาทำให้เชื่อมโยงคอนเน็กกับเขาค้นหาคุณ เขาจะค้นหาคุณเจอ แล้วสิ่งที่สำคัญ ใครที่ ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นอีกครั้ง ไม่ว่าคุณกำลังมีประเด็นอะไรกับใครอยู่ก็ตาม สำหรับบางท่าน เขาคนนั้นกำลังรู้สึกถึงคุณและคิดถึงคุณนะ และเชื่อว่าอะไรบางอย่างกำลังทำให้คุณและเขา ได้ติดต่อหรือว่าพูดคุยหรือปรับความเข้าใจบางอย่างเกิดขึ้น หรือเห็นความจริงบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ และเชื่อว่าคนคนนี้ กำลังมาพร้อมกับ แนวทางของความสัมพันธ์ครั้งใหม่ๆ และนี่คือสัญญาณของ ความรัก การมอบของขวัญ มอบโอกาส หรือว่าเป็นความรักครั้งใหม่ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ขยับสถานะสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น และ เชื่อว่าทุกๆคนกำลังที่จะได้ตัดสินใจ หรือให้โอกาส หรือที่จะเปิดทางและเปิดใจ ให้พบเจอกับความรักคนรัก เพราะนี่คือสัญญาณที่พิเศษและสเปเชียลมากๆของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ